สวดมนต์ความเพียรพระกิ่งเพริพินาสมาติหนึงสี่ครั้งที่8ปเวันที่6กกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหสิบแปดบัดนี้ วันที่26รกรกฎาคม2 5 6 8เป็นวันที่87ท,ที่ข้าพเจ้านางสาวกันพัชรศุกร์กแก้ขวขอถวายสิงส่งสวดสัตยายพระสุภพระบตรดังมุตต่างถวายเป็นผู้รูบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยาบูชาและครูบอาจารย์ทั้งหลายขอจึงขอข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสีอรุกด้มีสมาธิจอา,าระพยัญชานะในบทสว,สวดอย่างต่อเน,นื่องด้วยเทิญบทที่หนึ่กราบพระรัตตัยอรังสมาสามภะุทพระความพุทธังพระความต่างนพิวาระนิส ប្រើន់ត្នឹងស្នាវក្នាន្តាប់ទាំង់សាស់សាស់ស្នាស់ន្ត្នាស់ស់ มานนทนิปารมิตจติสติยาวิชีวังอาหารพุทธังคำมังสังขังสานังขตโตปุชิมิรันตนตตะยังคำม,มังจรารมิสตินาบริสังบร์สดจนจุมนุนเทวราสมันตาจักบริสุทธิ์อัตระคจตุเทวดาสัทธมังบริราชาสัสสนตุสักโมขาาังสังคเคกาเมโยรุเปคิริสิขาราตเตจตรารตะเคียวิมานิทิเปรัติจารามิตรนุนะขานิเขหาวุฒุมิเขเตผู้มาเจยันตุเทวาฉลธรรมวิสมียาคธปนาคาติดถันตาสันติเกยังผู้นิวราวจารังสาวสัทธมังมิสันตุธรรมะสังวรโอะอเยพันตาธรรมะสังวร

พุทธัสนาัมมิธมังสนาชัมมิสังฆัสนาชัมมิทุยมพุทธัาสนาชัมมิทุยบมธมังสนาชัมมิทุยบมสังฆัสนาชัมมิตริยาปพุทธัาสนาัมมิทริยบปธมังสนาชัมมิตารยสังฆัสนาัมมิปุริีบกสสัจจคติาคาถาทีเมษณอัญังพุทโธเมสวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสัติมิสัมทาทีเมษณอัญังธรรมโมเมษณวรงเอเตนะสัจวัชเชนะสสติสัมาทีเมษณอัญังสังโฆเมษณวรเอเตนะสัจจวัรเช ปะสริเตระตนาปนามะคัณหาพุทธังนันนนเมระดับพุทธะสรีระจิตังธรรมังนันเมระดับพุทธะวิสุทธิสารังสังขังนัเมระดาพุทธะสุสีระทิฏฐิเอตังนันเมเตระตนะรัตนะตะยาวหังสมัมมาสัมโมสะลิตะวัตถุวิเศษสัพพุตังอัญโยย,ยยยัยุตตะพุทธโยาคาวะสัพปะวัตังอสุมิตยมิปิตเทวะยถาติทันเทเอกังวินาตาิตะเลสัมสามาสัมภเวนะโลกเกกัตติจจิเรณจะปะตุพุตังคัมภีรยาน วิสยาคอติทุทัสถังวิญญหิปัิตะชนิหิวิชัญญารูปังโลกมิหิเกจิกระฐันจุปรัปริยังเกสันจิสุทุวิริตังคุณกายะายะนามิหิวะชนะตายะสวิทสุตัมปิสมุปัสตังมานสิสุทัปปะสาทัฏฐานังปุจจิกะนามาสมุตตมะปุณณะภูมังภูขาปโมจะนะมุขะสานังคาตานังปูชาระเหสุปะระมังอภิปุชานิยังนิพพานัสสจกิริยายุปะนิสสะเยถังสัมมากิเร สมละโสธานาสิทธิยาจ่าสาธุหิอัฏฐะกุสเลหุป,ปะเสหุนิยังปาลณิหิจัปิสาระนังขะมณียะมิวะตะสมาหิตังเจรตระนังสาระนังขตัมหะรติทิวังขณะนิสุธรรมสัมม,สมานาปูเชมะจัปิสัสตังสุปัสสนะจิตาตถาหนุป,ปาริยาเอ่อตถาหนุป,ปาริจริยาสัธารตจ่าปุญญะตถาสุกเตณสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสะทัปปิสุวัติ โหตุโยเตเจทะธรรมวินะยัมหิปมาณภูโตโรกุตตะราปิสมโยดิยโตสุพุชังตโสปานิสัยยะเจยยะอัยมปิโหตุวัตุตเยปริจิโตสุปัสสะทกการโอบทที่แปดนามกะระสิทธิคาถาโยจักขุมาโมหะมาระกัโถสาษามังหุโรสุขโตวิมุตโตมรสะปัสสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวินัยยังพุทธังวรัตังสีสานามามิ โลกาสะนาถันจะวินัยกันจะตันเตชะสาเตชะยะสิทธิโหตุสภัณฑตรายะจะวินาศเมตุธรรมโมทชโยวิยะตสะสัตุทัศเสสิโลกาสะวิสุทธิมาคังนิยานิโกธรรมบัตระสัทารีสัตตาหัวสันติกโรสุจิโนธรรมวรนนางสีสารามมิโมหะปะทละอุปสันตตาหังตันเตชะสาเตชะยะสิทธิโหตุสภัณฑตรายะจะวินาศเมตุสัทธัมวัสัยนาสุขตาโนโคโยโลกาสะปะปุปะกิเรสเชตาสันโตสยังสันติเดียวโชกุจ่า สวัสดิ์ข่าตธรรมังวิชิตังกรติสังขังวรตังหิสารอมามิพุทธานุพุทธังสัมมาสีระทิถิงตันเตชัสเตชยะสิทธิหุตุสมภันตะลายยาจาวิริสเมตุบทิก้าบุตรสุนมกัตอัฏฐกะคาถานโมระตุสมมาสัมพุทธสะเฮสิโนนโมอุตตมะธรรมมัสสะสวัสดิ์ข่าวะเซบาติทิทะนโมมหาสังฆาสะปิวิสุทธิสีระทิทิโนนโมอมัตายารัตสะรัตนาตายาสะสาธุกังนโมอมากาตีตาสัตสะวัตถุตายาสะปินโม การปะพาเวนะวิฆาจันตุวัทวานโมการานุภาเวนะสุภธิโหตุสัพพทานโมการาสเตเชนะวิธิมิโหมิเตชวาบริสิปะสวดมหาสมัยสูตรเอวะเมสุตังเอเอกังสัมัยภักควาสเกสุหะริกะดไปเรีว่าุสัมมิงมหาวันีมหาตาพิโกสังเกนะสัทติงปจัมมัติทีพิโคสตรีเหวะ สเาอาหตถิถ้าสิจจะราโลกาธาตุหิเทวตายุพิยนัสนิปิตาหุนติปักวาตังทัศนียพิคุสังขันจะอะโหจุดวงสุทาวสกายิกานังเทปานังเอิสะโธหศิยังโผภาควาสเกสุหติพระพิโรธสนินหาวันหนหาตาพิคุสังเนัสทิงปัจมัิยีพุสติหิสาอาหาริถาสิจะโกาธาตุหิเทวตายุพูยนัสสนิปิตาหุนติปักวตังทัศนียพิคุสังขันจะยานุนะมยามปิเยนะภาควาแต่รู้ภาษากมยมาอุภาษากรรมิตวา สัมมิเชียเอวะเมวะสุธาวะเสสุเทเวสุอัตตะหิตาเผาโตปุระโตปะโตหาสุอัฐหัวตาเทวดาพระวตังอภิวาเทตวะอิการมตังอัฐาสุเอกามาตังทิทาโคเอกาเทวดาเผาโตสัตถิกอิมังคธาอภัสสิมหาสัมเมโยบาวะนัสมิงเทวกายาสมะคตาอัคตามังอิมังธรรมะสัมยังทักิไาเยวะอัปราชีตังสังคันติอัตขวะอัปราเทวดาเผาโตสันติเกอิมังคาถังอภัสสิตัตะระพิโคโวสมะทังสุ จิตาุชกมงสุสารติวะเตานิคเหตุวทิริยนิรคติปนิติอาหอปรเทวตาภโตสติกิมังัอภัสสเชตวะคีตังเชตวะบริคังอิริละโอหะจามมชาเตจรนติสุทาวิมราจกุมตาุสันตาสุนัติอาโกตาอาโกอปเทวตาภโตสติกิมาคถาภาสสเยกจิพุทธังสนาคาตาเศนาเตมิสติปายภูมิงายะมนุสังเทหังเทวกายัปริปุเรสติติอาตโขภะพักวะพิโคอมาเตียปุา เยปิเตพิเวหสวติตาอะนอหาุสมัสสพุทธเตสังภิขวัตนาเอตัปารมียะเทวตาสานิิตาเนสงเสยทัปปิไมหังเอตัอะหิเยปิเตพิคเวภวิสันเตนะขตมะธานอหาุสมัสสพุทธเตสังภิขวัตนาเอตัปารมียะเทวตาสานิปิตาภวิสันติสยทัปปิไมหังเอตัอะหิอจิคิสัมมิพิคเวเทวกายังนามิกิริสัมมิพิกเวเทวกายังนามานิเทศิสัมมิพิคเวเทวกายังนามานิตังสุนถสุรกรมานสิกโรทัพป สิโรกะมรุกะสัมียะทัพูมาราทัิตาเยสิต,า,า,สตาคิริ้าพรางปะหิตตาสมา อิตาปุถุสีหาวัสรมาลมหาสัพพิสัพพโนโอทาตมารสาสุทาวิปัสนามนาวิาเพื่อปัจจสเดตวิกาปิโรเทตโตอันปนิสถาสังเกสศนาเตเทเทวกายพิการเตวิชานาถภิกโวเตจัตตปะมังกรงสุนาพุทธศาสนาเตสพพปุระหุยนาอุุสันทัสนะอเปเกสตะมัทคุงสาสังอัฐสตริงสะอเกสาสนาอุุสนทมัทสุงอเปเกนตะมัทคุงสีสาสภาประหุตจัสมาภะอภิญาวะมกิจวาระจักมาตโตอันปนิสตาสังเกสานาเตเทเวกายพิกาเตวิชนาถภิกะโ อิทีมัตตชุิมันโต,ตวณัน,น์ัตยัสสิโนมาทรมนาภพกฆมุภิังสมิงังส,สาติขิาติสาสายะขันานาตะมนิโนอินทมัตตชุิมันโวณรัตนัยัสสิโนมรธรวนาภพิฆมุภิคุณงเสอะอิทวีนัง เอเจเดโซสัสายะราตะวันนี้มัาจะชีวตันโตวนาโตยัสสินวะธรนาภิกมุงพนังสมินางเวสสามตาปจัสรายะค่ดารตะวันนี้มัาจะชตมันโตวรณนาโตยัสสินะธนาภิกมุงพนังสมินางกุพิโรชคายโกเบรสรีจังพินางสระสัสสงยกษานาปิอรบาลสติกุพิโรชคายโกสปะคสวัดิ์วังปริมจัตทิสังราชทัตตถุปัสสติคณะพรนาทถิปนิมหาราชยาสสิโสปตะปิาสภาวอิธนามาหะาลาอิทิมุชีวโตมันโตวรรานาโตยัสสินเดวนารร พระนาอธิปรมหาราชยสิสปตะาปีสภาอวีทนานามาภราอิทธิมัตชิติปโตวนัตยนมธมนาอี่กมุงพี่ขนังสมิงนังประชิมัจาที่สังราชาวิรปะขบปาษาสตินะราอธิปิมหาราชยสิสประาภาอวทนานมาภราอิทธิมัตะชิติปโตวนรัมตนอมธรมนาอี่กมุงพี่ขะัังสมิงมานังอุตรราจที่สองราชาเวรตปัสสาสติยัการาธิปิตรมหาราชยรีสิบสองประจ� ปะโขนงวโรธรังที่สังจตารโตเตมหาราชาสมันตาจตุรโตทีสัทธศระมณะทางสุวรรณีกาปิโรทเวเตสังมายาวินุทสาอาคูวจจานิกาสถามายาเปรยโทเว็นทุกวิปุจาวิโรสาจันทโนกามาเสดสจักิโลคันฑูริคันฑุจจัดปนทุกปามยจจเทวสสุโตจมัตติ จิตตสินจารพนรราชชนโสโพอาคูปจสิโคเจวติบรุเซียวจาอิเตจันดจาชนโคัทภาษาราชวิมทามนาพิคมงพิกลังสมิงมนังอาคูน้สานาคาเวสลาสตาจการการพระราชตรรุบายาคาาสยวิหิยานจารตระสจาคูนาคายยสติโนอาวโนมหาอนครสุปขะสวิมนังเยนาราชยัสสาหาติตทิพธิชาปะคิวิสติจะคคูเวหายสัตยวรมชาปตาเจราสุบนาอิเิเตสธรรมพิยันตานะคาราชนามาสิสุปนาโตเขมามกาสิสุโธสันหาหิวจาิอุปวะตานาคาสุน สมุททางอสุราธิดาพาตรรวาสวัสดิอิทิมตโยยัสสินกรักขชามาพิสมาอสุราธนาเวขสาเวปจิติตเสดจตหาราธนพิจฉาสตันจะภริพุตนาสเพวรจนามังกสันใหิตวังพระริษณ์เสนาหุปทะธรปะขมงสามโธาลิพัตเตพิขุนังสัมพระริษณังอาโปอาโปะะเจเทวาปฏิวัจติโชวายโยตระทขมงวรุณาวรุณาททวาสมโจยัสสสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายัสสินุ ทเศษทกยยสเปียตวินโมตชิิมโตวันอวโยาสินธรมนาภิกมุภิกรังสมิงวงเวูจเทวาสาริจอสมาจัตเวยามาจัทสุบริษัเทวาจาธรรมคูปรกริตาสุยาสุบริสัตเทวาสุยาคูปรากิตานักขันนิปรกิตาวะคูมัทวาากาวสุนงวสเสโตสกปะาบริโทท่าเศษเดทศกัยยาสเปียต์วินโยีมตชิวิมโตวันอวโลยาสินวธรรมนาภิกมุภิกรังสมิงวานางอาูปุเทวะชรัมบิศิาร กายสเพรตตวิโนอิิวัตชติมโตวัดวตโยัสินโนมัทมนะพิกมงพิขณะสงฆนางสันามหาสันานุสาวมนุสตะมคิตสิกาอาคูอาคูมานปสิกาฮาูาริยเทวาอียะจารุหิตวาสินโนปาระคามหาปรคาอาคูเทวายัสสิโตทัศเศรษฐารากายสเพรตตวีโนอิทธิมัตโตชุติมโตวัดวัตโตยัสสินโนมัทมนะพิกมงพิขณะสงฆนางสุกากรุมหาลุนาอาคูเวคณะสัจหาโอทาตะคะยาปะมขาอาคูเทวาชกนาสัทมาธาหาราชามิสกายัสสิโนธนายยอาคาปช ท่าสะทากยาสภยณาตวินิโนอิทิมาตุชิจมโตปันอวัโตยัสสิโนมัฒนบรรณาพิกมุงพิฆวหลังสมิงมนังเคมิยะทุสิตนายมากาะกาจัยสสิโนสภิตการามาเสถาชนตินนามาจัสรวานิมานารติโนุอคูถาคูปะนันิมิตาท่าเสรษฐีท่าสะทากยาสภีณาตวินิโนอิทิมาตุชิมโตปันอวัโตยัสสิโนมัฒนบรรณาพิกมุงพิฆวหลังสมิงมนังสถเทเตเทวรนิกายาสภีนาตาวินิโนนาโนวะเอนะคันชุงเยจันเยสัทธิสาสหปวุทธาชาติมะขีรังโอคาตินะมานะสวังท่าเค สันทังวะอจิตาติตังสุภามาประมาตโตจารุติมตศาสนาคุโรดิโสจารุปค้าสัมปิมุนังสาสะพามรุกรังมหาพมาพิธิติอุปปโนชุติมหาพมาพิธิติมหาพมาพิธิติอุปปโนชุติมันโตพิสมากโยยัสสิโสทัศิธาอิสระอาคูปาเจกะวัสมณิโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาิโตปริวาริโตเตจะสะเพอภิเกเตสินเทเทเวสะพามาเกเมราเสนะอภิกรรมิภาษากัน อาสะมะที่ยังอิทธะคดัทะพันทัทธะ,ะลาคนะพันธมัทมูสะมันตาปะริวาเลทะมบาูจิทะกจินอทะ,ทะอิติทัทธะมหาเซโรกสะหาเซนาเปสยิ ปัจจันี้ตรมหาจักรสร้งกตวรรกเพรวางยถาปุสโกเมทถลายเโตสวิชโกตถตาโสปจุธาวริสังโกโทุกอสยังวะเสตัณจะสะพังอภินญะวะวิคิรวานเจจคมตโตอมริสถาสังเกสเจเนระเตมารสนาอภิกันตาเตวิชาณธาภิกขะโวเตจะอาตปามะกาลงสุดวาพุทธะสาสร้างวิตารคหิปกามุงเนสังลมปิชยุงสภเวิยะสังฆามาภิยติไตยะสัชโนมัทติสาปุธิสาวกเตชะเนสุตาติบทที่1ิบทสวดมังคะ สุดตังอาเสวนาจะพารนังปฏิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียนานังเอตามังตุมังปฏิรูประเทสาวะโสจะภูเพจจะกตะปุญญาตาอตตะสัมมาปนิทิจเจเอตามังตุมังพหุสันตจจะสิปันจะวินโยจะสุสีหิโตสุภาษิตาจะยาวาจาเอตามังตุมังมาตาปิตุปทานังปุตตะทาระสะสังขะโหอราคุราจากรรมตาเอตามังตุมังธานันจะธรรมะเจียจจะเจยาตะการาจะสังฆะโหอรวาชานิกรมานิ เอตามังคตมังอัลติวิรติปปามัชปานาจัสัญญโมอปะมาโทจัทเมสุเอตามังคตมังคารวะจันิวตุจัสันตุธิจักตัญญาตาการินาธรรมะสะระเอตามังคานุตุมังการตีจัสวะจัสตาสัมมาณาจัทสันนังการินาธรรมะสะอาธรรมะสระกชัยเอตามังคตมังตโปจัพมาริยันจัริยสัจานาทสันนังนิพพานาสติกิริยาจัเอตามังคตมังพุทธะโรูกะธรรมิหิจิตังยสัตถะกัปติอโศกังพิรสังเขมังเอตามังคตมัง เอตาที่ทสานีกตะวระสัพพะามาปราจิตาสัพพะโสถิงขจติตันเตสังมังครมุตตมติบทที่สองบทสวดร,ระดัปริตยังกิจิวิตังอิชาวาหูรังวาสาเคสุวายังระตัมิปณิตัง นะโนสมั่งอธิตถาคเตนะอิธัมปิพุทธะระตงมณีตังเอเตนะสัจจนะสุพุิโหตุขยังวินัยขังอมตตังบณิตังยัทัชคาสกายมริสมะหิโตนะเตนะธรรมีนะสมาธิกิจิอิธัมปิธรรมีระตงมณีตังเอเตนะสัจจนะสุพุิโหตุยามพุทธเสด็จปาริวันญี่สุจริงสมาธิมานาตัดิกัญญะเมหุสมาธินาเตนะสมุณะวิชิติอิธัมปิธรรมีระตงมณีตังเอเตนะสัจจนะสุพุิโหตุ เยปุคราอฏฐสตังปัสถาจตาริเตตาริยุคานิโหติเตทักขินียาสุขัสสะสาวกเอเตสุธินีมหาภารณี์อิมปิสังเคระตังเบตเอเตนสัสเจนะสุธิหโตุเยสุปยุตตามรสาธนิเหนะนิกามิโนโคดัมาถาสันมิเตปติปตามะดังวิไคหะรัฐมุทธานิพุติงพุญชมานาอินทมปิสังเคระตังเิตเอเตนสัสเจนะสุธิหโตขีนังพุรังปุรานังณวังณที่สังพวัง วิราตาเจตตายาธิเเกวพระสมิตเตขีระพิชายุรินพิชันทานิพินนิพัตติทีนิพัติทีรายะถายยาปฏิปบอิราปิสังเคราะหังมฏิตังเอเตนะสัจเจนะสมบติโหตุบทที่13บทสวดธรรมบทสานสกวัชอาตาฮเวชิตังเสยโยยาจายังอิดราปชาอาตะทันตาสะโปสสะณิจังสัญญาตาจาริโนเนวะเทวราคันธโพนามโรสับคมุนาชิตังอภิชิตังเกยีราตถารูปัสสะชันตุโน บทที่14บทสวดเกสาปตะสวดภาสิตมิทางเตนะภควตาชาณตาปชะตาอรตาสัมมาสัมพุทเทนะเอทะตุมเหมาอะุสเวนะมาปรมมาปรายมาอิติกิรายมาวิตะกะสัมปทานนะมาตะกะเหตุมาเนยะคะเหนะมาอาการะปริวิตะเกนะมาทิฏิวิชานะขันธยามาปภารูปตายมาสัมโนโนครุญาา ตูเมเหอตาณวะชเนยธาอิเมธรรมาอะกุสระอิเมธรรมาสาวชะอิเมธรรมาวินโยครหิตาอิเมธรรมาสมัตตาสมาทินาอหิตายะทุขายะสังวัตตันติอัฏฐตุเมเหปะชะเหยยะยะธายะธาตุเมเหอตาณวะชเนยธาอิเมธรรมาคุสระอิเมธรรมาอนาวะชะอิเมธรรมาวินโยปัสสทาอิเมธรรมาสมัตตสมาทินาหิตายะทุขายะสังวัตตันติอัฏฐตุเมเหอุปะ สัมปชัพวิหะรยะธาติบทที่สิบห้าบทร์สดอุปเนยสูตรอุปดิยติชีวิตะมะปะมายุงชรูปดิตาสานัสติตนาเอตังพยังมะไดในเปิกขมาโนปุญญานิเกรย,ยรัตะสุขวะหาริอุปดิยติชีวิตะมะปะมายังชรูปดิตาสานัสติตนาเอตังพยังมะไดในเปิกขมาโนโรกามิสังปชาเหสันติเปิกโขโยทะกไกยนะสังยมโมวาจายะอุทเจาสาตสะตังตสะเปตสะสุขายะโหติยังชีวามนโนปะกะโรติปุญญังธรรมหเวรคติธรรมจาริ ธรมสุจ e ินโนสุขะมาวหันติเอสานิสสโสธรรมเสิจเอกทุกติงคาเจติธรรมจารีสัพเพสังขารานิจติยถาปัญญายพัทธิอันอาทิพตนิพินติทุเขิสัมคุยจุิยาสัพเพสังขาราทุกขติยถาปัญญายพัทธิอาทานิพินทุเขิสัมคุยจุิยาสัพเพธรรมารตติยถาปัญญายพัทธิอาทานิพินติทุเขิสัมคุยจุิยาบทที่16บทสวดอปรกกษัดกอปรกถานะเมเกทุติยังอหุตกิกาเอตทัญญายะเมธวีตังขันธยะอปรักกังอหุง ยันติปัพพัฒนิวันนี้จะอารามลุขะเจตยานิลุสาพยาตจิตาเนตังขูสนังเขมังเนตังสระมะะอ่าสรรมุตมังเนตังสนะมัคมาสัพพทถุขาปรมุจติเยจาพุทธจักรธรรมจัสังคัจ่าสนังขตโตจัตริอริยสัจจานิสัมมาปัญญายะปัสสติทุขังทุขะสมุปาทังทุขะสัจะอติกะมังเรียนจะอจัยกิจังทุขูปะสะมากามีนังเอตังขูสนังเขมังเอตังสนะมุตมังเอตังสนะมะัคมะสัพพทถุขะปรมุจติบทที่สิบเจ็ดบทสวดพระเถระรัตคาถา อดีตตังนั้นว่าขมยะนับปฏิกรรมเถนะคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยัทิเทียมอ่ายัตติติตามพหินันตังอปณาจารณ์ขตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันลาไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันจะจยือธรรมตถาตถาวิปัสสติสังหีนังสังขปังตังวิทามนุปริทายเยก็บุคคลได้เห็นแจ้งทรรปัจจุบันไม่งงง่ายไม่ขอดแค่ในธรรมนั้นนได้บุคคลนั้นเพิิิิ่่่งงงจจจะะเเเเรมมทาาาานนนนัั้้หืออใปปปบดวกตโช มาร่างสุวิเพิ่งทำความเพียรเสนาบดีใครเล่าจะรู้ความตายนายมันพุง่งนาฮิโนสังคารันตินะมหาเสนนะมะจุน่าเพระาะว่าความเพียรยังกลับมาจะรอบเพื่อเมษนาเสในาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตตปิงเอาวัตตะปาตติตังตังเวประเทศกะรตตติสันโตอจิคเต,ตมุนิติพมุนิพุ่งสงบเที่เลือกบุคคลผู้มีปฏิอย่างนี้มีความเขียนไม่เก็บขาดทั้งการวันกลางคืนนั้นแหละว่าผู้มีดีเจริญหนึ่งเอ่อผู้มีฤหนึ่งเจริญด้วยประการชฉลี่ย บทที่18บปทสวดพิธาปจวคระบปะฐะแปลชรธรรมมผีชลนัทิตาเรามีความแก่ไปทำลายจุ้่มความแก่ไปไม่ได้พิธีธรรมมูลผีพิธนัทิตาเรามีความเจ็บไข้ไปทำลายจุ่มพความเจ็บไข้ไปไม่ได้มาธรมมผีมาอนัทิตาเรามีความตายไปทำลายจาุ่ความตายไปไม่ได้สัพพิเมปิเยหิมาาเปหินานาภวิณภววเราจะเวทิต่างคือว่าเราจะต้องพักจากของละเขาเจริญใจทั้งหลายดงรงกามสักมิกามาทายโยโถกามาโยนิกามาปันธุกามาปฏิสนาเรามีการมุ่งหอกของ เราจะไปถ่ายยากคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมตอนนั้นสืบไปเอวามีอภินางพระจมื่นทิพยพังแล้วทั้งหลายพิจารณาอย 19, ่างนี้ทุกวันวันเทินบทที่สิบเก้าบทสวดเทวตาอุโยชาคิถาทุกขปตาจาริทุกขาพยาปตาจาริพยญาโสกปตาจาริโสกหุตุสเพปิปปาริโนเอตตาปตาจามีสัมปตังโมยสัมปรางสัพเพเิวาทุปนนทันตุสปสัมปริติสิทธิยานะงทันตุสัทายาสีลักษณะคตุสัพทายภาวนาเพียร์ั้งหุตุขะจตุเทวดาขตาสัพเพพุทฑาปปตจจกนพราะานนจติเสดพพมัโส บทที่ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิาาาทานคาถาหันทรรมิยังปฏิาาาทานคาถาโยพนามเสยยาเทวตาสติวิหารว,วสินีรูกไปเคเรพทิเคเรติหิงตาหิงตาธรรมาธาเนนนะพระวันตุพุชิตาสติงกรตเธท,ทวิหาระมัทะเลเทลาจะามาชานอา,า,ากาศจะพิกคโวสารามิกาธาณาปฏิาาวัติสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสระสัปปาริพุตธาสุกิตาพระวันตุเต ชะลาผู้ชายเยปิจัตถสัมภวาสังเซทชาตาอัตวปาป,ปิกายนี้อนิคางธรรมวรังปิจเตสเพปิทุกขสาการณตุสังขยังทัตูจิรังสตังธรรมโมธรรมธาราจาปุคราสังโฆตูสมามะโควะอัตายะหิดายะจะอามเหรักขตุสัตธรมสัสเพปิธรรมมจาริโน พุทิงสัมภาปุณณีย,ยมะทรมีอริยาปว,วีธีเดวันที่ยี่เอ็ดวันศุสัมภาปฏิทานาคาถาแปลหันธะยังปฏิทานาคาถาอยู่พระนามเสปุญญสิทธานิกาตัสสะยานัญิกาตาณิเมในสัญจาพังคีโตหุนตุสตานันต์ปะมานากาเยเบ,บียคุณวัตตาจา่าไมหังมาตาปิตาทะโยทิฐาเมจ่าปะยาทิถาวาอนเนยมัชาตะวิรินโสรนสตติธันติโรกาสมิงเตภูมาจัตตุโยนิกาปเจกะ ตัวกราสังสนาตาภาวัภะเวยตังเย,ยปฏิธานามีอนุโมทันตุเตสย,ย,ย,ยังเยจิบังนภชานติในเทาวาเตสังนิวิทยุงมมยาธินานาพุญญานังอนุโมทนาเหตุตนาสพเพสัตาสธาห,หนตุอเวราสุขาชีวิตโอเขมมาปัทันจับปปนตุเตสาสสิจตังสุภา ขอสัาไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจนเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าทำแล้วคือชนอะไรไปที่รบผู้มีคุณมีมาดาไดเป็นังข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้อื่นที่เป็นกลางและมีวัน้งอยู่ในโลกกิดภูมิสามเกิดภูมิสี่มีขันท่าแลายขันหนึ่งลาขันสี่ท้องที่อยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เาได้ทราบการให้สมบุญข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงลงมุขทานอทานเอง อยู่เป็นซูเสมอเถิดและจนถึงท่าเกษตรเถิดของความงอดีตของ สัตว์เหล่าน hmm. ั้นจงสมเด็จเทิดด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอิหาว่าเป็นความเพียรด้านโดยสงสัการบูชาพระราตะไรด้วยการส่ายพระสนมพระสุตรพระปรีละพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขวัสดีจงเกิดมีข้าพเจ้าขอให้คนจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเดนทางรู้และทางธรรมขอเทเทเทพขอเวทเทพาทั้งหลายปรมโมธาในกาสุแห่งมรรธรรมะเหล่านี้เมื่อมาแล้วปวดอันวยควรให้แก่ข้าพเจ้าและวมตถุมงลพระกิบพิพิณธาโดยมิทิสมเด็จพยานละสองวันวันบอนเมียวิหาตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิบช่างขึ้นทานท